หากคุณกำลังมองหา cross ดีๆ สักตัวหนึ่งราคาประหยัดคุ้มค่านะครับ เหมาะกับการเล่นในบ้านและรับงานนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำครับ cross รุ่นนี้ครับ เป็น cross อนาล็อกมือหมุนของใหม่นะครับ รุ่น สองสองสาม เอ็กซ์ เอส นะครับ เป็นระบบ cross แบบ สอง ทางนะครับ cross แบบระบบ สอง ทางก็คือ ขับเบสหนึ่งชุด ขับกลางแหลม หนึ่ง ชุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เสียงใสเสียงนุ่มแน่นใช้ได้เลย และราคาค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะครับ ผมจึงนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่า ตัวนี้สำหรับคนที่งบน้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงิน แต่อยากจะได้ cross ที่ดีระดับหนึ่งขึ้นมา แล้วไม่รู้จะไปซื้อตัวไหนนะครับ ผมก็จะแนะนำตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูกันครับว่า ตัวนี้เล่นแล้วตัดขาดดีไหมนะครับ แล้วก็แน่นอย่างที่ว่าไหมนะครับ ตัวนี้ถ้าจะให้ดีก็อย่างที่บอกก็เราก็ต้องหา อี คิว ดีๆ จับเล่นชนนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมารีวิวการตัดความถี่กันนะครับ ของ cross เจ้าตัว สองสองสาม เอ็กซ์ เอส ครับผม
อ่าแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น cross เจ้าตัว สองสองสาม เอ็กซ์ เอส กันตัวนี้นะครับ หน้าตาคุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับ เหมือนอะไรก็เหมือน ดี บี เอ็กซ์ กันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง Soundpro นะครับ เอาเข้ามาทดสอบ Work นะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับอ่ะปุ่มแรกคืออะไร ปุ่มแรกคือ Input ที่มาจาก mix นะครับ ปุ่ม สอง ก็คืออะไร การตัด cross นะครับ ว่าจะเอาความถี่เบสเท่าไหร่ กลางแหลมเท่าไหร่ ปุ่ม สาม นะครับ เสียง low คือเสียงเบส ปุ่มที่ สี่ ก็คือเสียงของกลางแหลมนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังตัวอย่างคลิปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูว่าเบสนั้นตัดได้นุ่มนะครับ แล้วก็กลางแหลมตัดได้ขาดเปี้ยเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ ไปกันเลยครับตอนนี้นะครับเราเปิดแบบปกติคือเล่นแบบปกติเลยนะครับ ปล่อยทั้งเบสปล่อยทั้งกลางแหลมนะครับนะเดี๋ยวพอ sound ขึ้นสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะปรับเบสลงนะครับ และให้ฟังกลางแหลมหรือปรับกลางแหลมลงให้ฟังแต่เสียงเบสครับอ่าเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับอ่าดนตรีจะมาแล้วครับ
So, so you think you can tell
นะครับ ตอนนี้เราเบาเสียงเบสออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดความถี่ให้ดูนะครับว่าว่าเราตัดแล้วมันขาดไหมนะครับ
heaven from hell, blue skies from pain?
เห็นไหมครับ
Can't you tell a green field
ตัดขาดนะครับตัวนี้
from a cold steel rail?
ตัดให้ดูสมมุติถ้าตัดต่ำๆมันก็จะเสียงกลางจะมีเบสมาด้วยนะครับ
I smile from a veil.
ถ้าตัดต่ำๆเห็นไหมครับ เสียงกลางก็จะ
Do you think you can tell?
มีเบสมาด้วยอ่ะทีนี้เรามาฟังเบสครับ ปิด
And did
เปิดเบสครับ อันนี้เป็นเสียงเบสล้วนๆนะครับ เป็นไงครับ ตัดได้ขาดเกลี้ยงเลยนะครับ กับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรายกสูงนะครับ อ่า อ่า ยกสูง ประมาณนี้ ใช้กันอยู่ประมาณเนี้ยกำลังสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ เบสแน่นนุ่มลึกได้นะครับ อ่ะ กลางแหลมครับ เป็นคอร์สที่ราคา ไม่แพงด้วย แล้วก็ให้เสียงที่ดีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ หนึ่ง Soundpro ครับ สองสองสาม XS ครับ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรอยู่ตรงหน้าจอด้านล่างนะครับนะ สินค้ารับประกันให้ สาม เดือนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่งบน้อย งบมีจำกัด และอยากจะเล่นมือหมุนดูก่อน ก่อนที่จะไปเล่นดิจิตอลก็ตัวนี้ครับ อ่าเดี๋ยวให้ฟังเพลงไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งนะครับ
How I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What have we found? The same old fears. Wish you were here.
อ่านะครับลูกค้าถ้าสำหรับลูกค้า อ่านะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีงบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เล่นคอร์สดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ Direct สองหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้จูนระบบเรียบร้อยแล้ว เอาไปใส่เล่นเสียงดีทันทีนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีรีวิวอยู่ในหลาย ๆ คลิปนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้าตัวคอร์สอนาล็อกมือหมุนแบบ สอง ทางนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ เข้าใจครับตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ แล้วก็งานบางทีก็รับกันไม่แพง อยากจะได้เสียงที่มันโอเคโอเคหน่อย แล้วก็ไปรับงานกัน เริ่มต้นไปด้วยกับคอร์สอนาล็อก แล้วถ้าเรามีงบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เราก็ค่อยมาอัปเกรดเป็นคอร์สดิจิตอลก็ได้ แต่หรือใครที่มีงบแล้ว อยากจบเลยนะครับ แนะนำว่าไปดิจิตอลได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กับคอร์สนะครับ วันนี้รีวิวเรื่องคอร์ส สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ อย่าลืมนิดนึง กดถูกใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ติดตามของเราจะมีของดีๆ ของเด็ดๆ มาให้ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามกันเสมอๆครับผม
How I wish, how I wish you were here.
ขั้นตอนการทำเครื่องก่อนจำหน่ายนะครับสำหรับลูกค้าหนึ่งซาวโปรทุกๆท่านครับเมื่อเราได้นำเครื่องจากต่างประเทศเข้ามาแล้วนะครับทำการตรวจเช็คทุกเครื่องนะครับแกะรื้อออกมาดูหมดเลยนะครับส่วนต่างๆนะครับว่าตรงไหนจุดบกพร่องเราทำการแก้ไขนะครับหลังจากเราตรวจพบจุดบกพร่องเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็ทำการแปลงไฟนะครับโดยทำการเอาหม้อเนี่ยไปทำไฟมาใหม่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์โดยตรงเลยนะครับสามารถเสียบตรงจากเครื่องเราได้เลยครับแล้วก็สำหรับมิกเซอร์นะครับในเป็นส่วนของ Yamaha นะครับเราจะยกสไลด์ใหม่นะครับเพื่อใช้งานกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับงานของเราทุกเครื่องจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมใช้นะครับไม่ใช่พร้อมซ่อมนะครับสำหรับการซื้อไปจากเรานะครับอันนี้เป็นส่วนของเอฟเฟกต์นะครับเราทำการรื้อทุกจุดมาทำความสะอาดตรวจเช็คหมดนะครับนี่เลยงานดีๆจากหนึ่งซาวโปรพร้อมรับประกันอีกสามเดือนเต็มนะครับสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับเรื่องเครื่องเสียงต้องหนึ่งซาวโปรนครปฐมครับ